สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ ผู้พิการทางการเห็นเป็นอีกหนึ่งกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางด้านการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตค่ะ ด้วยเหตุนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จึงได้ช่วยเหลือและส่งมอบกำลังใจผ่านถุงยังชีพ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ
นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมคณะผู้บริหาร มอบถุงพลังใจจำนวน หนึ่งร้อย ถุงให้แก่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย เพื่อนำไปช่วยเหลือคนตาบอดที่ประกอบอาชีพนวดแผนไทย ซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติ ต้องขาดรายได้และกระทบต่อการดำเนินชีวิต โดยมีนายเอกมลแพทยานันท์นายกสมาคมเป็นผู้รับมอบ สำหรับถุงพลังใจที่ PEA มอบให้ในครั้งนี้ประกอบไปด้วยสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพ ทั้งข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำมันพืช หน้ากากอนามัย สเปรย์แอลกอฮอล์และยาลดไข้ ซึ่งจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้ในระดับหนึ่ง และยังเป็นการส่งมอบกำลังใจให้แก่คนตาบอดในการใช้ชีวิตต่อไปได้
ในภาวะ โควิด สิบเก้า นี้ผมว่าเรื่องขวัญและกำลังใจเป็นเรื่องเรื่องสำคัญนะครับ ที่เราจะต้องคอยดูแลกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสมาชิก ของสมาคมคนตาบอดแห่งไทยเนี่ยนะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งผมว่าพวกเราคงจะต้องช่วยเหลือและก็ดูแลเป็นเป็นพิเศษ ในวันนี้ทางผู้บริหารและก็พนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราเลยมาเป็น กำลังใจนะครับให้กับสมาชิก สมาคมตาบอดไทยได้นะครับต่อสู้กับโควิด สิบเก้า นะครับเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตของโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ
พี่น้องคนตาบอดนอกจากประกอบอาชีพไม่ได้แล้ว บางคนเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มเสี่ยง หรือว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ หลายคนพอติดเชื้อแล้วกลับมาอยู่บ้านก็ต้องก็ต้องทำงานที่บ้าน หรือไม่ก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน หลายคนเนี่ยอยู่ในชุมชนเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้ ก็คิดว่าความช่วยเหลือที่ได้รับในวันนี้นะครับ ที่เป็นถุงยังชีพเนี่ยเราก็จะสามารถนำไปช่วยคนตาบอดที่ได้รับผลกระทบจริงๆนะครับ แล้วก็น่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของคนตาบอด โดยเฉพาะในชุมชนนะครับ ได้เป็นอย่างดีครับ ต้องขอบคุณทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นอกจากนี้ PEA ยังมีแนวคิดจะเปิดพื้นที่ให้สมาชิกของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยสามารถเข้าไปให้บริการนวดและจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆตามที่สมาคมร้องขอเพื่อเป็นการช่วยเหลือให้คนตาบอดมีรายได้อีกทางหนึ่งโดยอยู่ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุข
PEA ยังพร้อมดำเนินกิจกรรมในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในภาคส่วนต่างๆของสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตได้ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ต่อไปค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันปจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ